ชงกาแฟทำไมดับอย่างนั้นล่ะลูกแม่
นี้จึงดูเศร้าเดือนเสียวแขวนแทนดาว
โอเคนะคะ โอ้โห ทำไมดับได้ล่ะ
ริบ
โกโก้กับกาแฟนะคะ SM โกโก้กับ HM กาแฟนะคะ ผสมกันนะปัญญวัฒน์กินทุกวันนะ
อยาก
โอ้ยลูกสาวก็ยังนั่งกับคุณแม่ดูดิเนี่ย สั่งในลูกสาวก็ดี
เขียวขจี
ลูกสาวเมียวเมียว เมียวเมียวคนเก่ง หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่อตาฟ้าฟ้า
สีฟากฟ้า ให้ดูงาม
ตาเป็นฟ้า
เป็นฟ้าใหม่ สีดำ
หนูชื่อตาฟ้าฟ้าจ้าหนูคนสวยตาฟ้าฟ้าจ้า
ให้ใครๆหัวใจงาม
หนูอยากออกรายการด้วยค่ะ บอกพี่ๆเขาที่อยู่ในโทรทัศน์ที่ลูกบอกพี่ๆเขาที่อยู่ใน YouTube ที่หนูชื่อตาฟ้าฟ้า ที่ลูก คุณแม่พาหนูออกทีวีด้วยที่ลูก ใช่ไหม
คอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูง ฟังทางนี้ แพทย์แนะนำ
หนูเป็นแมวตาเพชรด้วยนะ
3 ข้อดูแลด้วยอาหารกับ Nestle Health Science
บอกที่ลูก หนูเป็นแมวตาเพชรด้วยนะตาเพชรข้างหนึ่งด้วยนะบอกพี่ที่ลูก
1. คอเลสเตอรอลจำเป็นกับร่างกายแต่มีชนิดดีกับชนิดร้ายคอเลสเตอรอลชนิดตัวร้ายเรียกว่า LDL จะมีโมเลกุลขนาดใหญ่
บอกสิ หนูคือนางฟ้าน้อยตกสวรรค์มาเกิดจ้าที่ลูก
ซึ่งหากมีมากเกินไป จะทำให้มีไขมันพอกเกาะที่ผนังหลอดเลือด
โอเค
หากปล่อยให้ LDL สูง นานวันเข้า หลอดเลือดจะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลย ดิงดิง อร่อยมากเลยจ้า อ่ะคุณแม่จะเอากับคุณแม่จะเอาขนมปังด้วยลูก ให้คุณแม่เอาขนมปังหน่อยคนเก่ง ว้าย คุณแม่เอาขนมปังก่อน อยากมาด้วยวันนี้อยากอยู่ด้วย แต่งแต่ง ฟ้าหรือฝน ลมจะเทมาเพียงไร ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า ไม่ทันข้ามวัน หมดแรงฟ้าเมื่อไรพลัน ลมฝนคงผ่านเลยไป เอาไหมลูก คนสิคนลวงหลอกคนสิเจ็บกว่า ลูกสาวล่ะลูกสาวล่ะ
เหมือนฟ้า
จะเอาเหรอลูก
ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้าลืมได้ทันที เจอคนใจร้า
ใจดำ
ดำ ก็มีแต่ช้
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ น้องๆอย่าลืมนะคะให้รักตัวเองนะคะให้รู้จักรักตัวเองนะคะถ้าเรารักตัวเองเราก็
แต่ฟ้าตา ยังชื่นชม
คำว่ารักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวเหมือนครูว่านะการรักตัวเองก็คือเราต้อง
ว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำ
รักษาตัวเราให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
จะจำเอาไว้กับใจ
การที่เราจะทำอะไรเราก็ ต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นนะคะการรักตัวเองคือเรานำพาตัวเองนี้ให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่น
ว่าใจ เธอร้ายกว่าใคร
อย่างเราจะทำในธุรกิจ TSW เราอยากจะทำในธุรกิจ TSW เราก็
ลมจะเทมา
เข้ามาทำแล้ว การที่มันจะทำให้มันแบบว่าเราแนะนำคนอื่นได้ หรือเราจะขายผลิตภัณฑ์ดี เราก็ต้องเป็นคนที่ต้องลองกินลองใช้ดูว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีจริงไหม ถ้ามันดี
ลมพัด
สุขภาพเราผิวพรรณเราหน้าตาเรามันก็ต้องเปลี่ยนไป ให้คนอื่นเขาเห็น การที่เรารักตัวเองไม่ใช่ว่าเราอยากให้คนอื่นเห็นแต่ว่าคือเรารักตัวเองนะ
คนสักคน
เรารักรู้จักรักตัวเราเองคือเรารู้จัก
ลอง คนสุดจะอ่อน
อยากให้สุขภาพเราแข็งแรง อยากให้เราไม่แก่ก่อนวัย อยากให้เราผิวพรรณดี อยากให้เรามีหน้าตาดี แก่แล้วอย่างป้าให้ว่าเห็นไหม
ไม่จา
จะเลข 6แล้วยังสวยพริ้งอยู่เลยไหม <laughs> น้องๆไม่เห็นหรอกป้าธัญวัฒน์ดื้อขนาด
เบื่อหน้าลืมได้ทันที
<laughs> บางทีดื้อมากกระโดดโลดเต้นมาอย่างนึกว่าเจ้าของ <laughs> พอมันนึกถึงอายุเจ้าของ เฮ้ย มันไม่ถึงมั้งอะไร <laughs> ลืมไปว่าเจ้าของอายุมากแล้ว
ร่าง ฟ้าตา
<laughs> โอ้โหป่านนั้นนะนี่แหละเขาเรียกว่าคนรักตัวเองคนมีความสุข
ชื่นชม ว่าเจอหน้าเธอคนลืมคำได้โปรดเถิดฟ้า ปราณี ข้าเจ็บคราวนี้ มีดี
แม่ฮะ
ถูกคนใจร้า
นี่จะเหนือนี่ลูกอ่ะ
ยย่ำยีเจ็บปวดเหลือที่
นี่จะมา เหลือที่
ช่วยข้า
ช่วยข้าท
ที ห้ามวอนให้ลมกับฟ้า
คุณหัวของแม่
จงพา ให้ฝนตกมา ให้หยาดฝนลบคราบน้ำตา
ไม่ได้เลยลูกตรงนี้แตะไม่ได้เลย นั่งเลย เสียหายมั้ย โอเคนะคะน้องจ๋านะ ถ้าเรารักตัวเราเองเราต้องก็รู้ว่าอันไหนดีเราก็ต้องสรรหาให้ตัวเรานะอันไหนที่มันทำให้สุขภาพเราอันไหนมันทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอันไหนมันจะทำให้เรามี ความสวยความงามขึ้นมาเราไม่แก่ก่อนวัยเราไม่สมบุกสมบันตัวร่างกายอันไหนจะทำให้เราดีหน้าตาดีผิวพรรณดีหรือว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ต้องสรรหานะอย่าไปรอให้ตัวเรานั้นทรุดโทรมหนักลงแล้วมันรักษาไม่ทันอย่าไปรอให้ตัวเราเองนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเรา จะรักษาไม่ทันนะคะนะเพราะฉะนั้นยิ่งน้องๆอายุยังน้อยๆอยู่ยิ่งวัยนะเราต้องบำรุงตัวเราเองสารอาหารไหนที่เราขาด พืชผักอะไรที่เราขาด เรากินอะไรไม่ครบหมวดหมู่เรารู้ว่าเราขาดอะไรเราก็ต้อง เรามีกำลังเรารักตัวเองเราก็ต้องสรรหาให้ตัวเรานะคะเราจะได้แข็งแรงเราจะได้สุขภาพดีเราจะได้ให้คนอื่นเป็นเยี่ยงอย่าง เมื่อเราดีเมื่อเราสุขภาพดีขึ้น
น่าเบื่อสิ้นดีทำไมบ้านนี้มันน่าเบื่อแบบนี้
เราก็สามารถ ส่งต่อให้คนอื่นได้ เราก็สามารถแนะนำเรื่องราวดีๆให้กับคนอื่นได้แต่ถ้าเราไม่ได้ประสบด้วยตัวเราเองเราก็ไม่สามารถแนะนำคนอื่นได้จะบอกอะไรให้ใครฟังเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่เชื่อเพราะเราไม่ได้สัมผัสนี่เราไม่รู้เราพูดไปเปล่าๆแต่เราไม่ ได้มี คือเราไม่ได้มีประสบการณ์ในตัวเราเองเลย กินตัวนี้ดีขึ้นไหมกินตัวนี้เป็นยังไงยังไงเราก็แนะนำเขาไม่ได้ถ้าเราไม่ศึกษาเอาเองถ้าเราไม่สัมผัสด้วยตัวเองเราก่อนนะคะโอเคนะคะน้องจ๋า แต่บ้านธัญวัฒน์นั้น
ฟ้าหรือฝนลมจะเทมาเพียงไร
ลมจะเทมาเพียงไร
ไม่เจ็บเท่าไรใช่ไหมฟ้า
ไม่เจ็บ
ไม่ทันขาด
ป้าธัญวัฒน์กินตอนนี้
หมดแรงฟ้าเมื่อ
ตอนเย็นก็ไม่กินแล้วนะเลิกกินแล้วไม่กินเลยกินแค่นี้ก็แล้วเลยนะคะ
ลมฝนคงผ่านเลย
โอเคนะคะน้องจ๋าป้าธัญวัฒน์ก็ ไม่มีอะไรจะพูดให้น้องก็มีแค่นี้นะคะ
คนสิคนลวงหลอกคนสิเจ็บกว่า
คนเราถ้ามีความสุขถ้าเรารักตัวเอง
เว
เราก็ไม่แก่
ลาดังเหมือนฟ้า
แล้วก็อยู่ได้แบบสบายๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่พูดไม่จาเบื่อหน้า
โอเคนะโอเคค่ะ